สวัสดีแฟนๆมวยปล้ำทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สถานีมวยปล้ำนะฮะเรียกได้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้นะฮะวงการคนไม่มีผมเนี่ยฮะก็ได้รับความนิยมมากขึ้นไลฟ์สดบันเทิงกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งในวงการมวยปล้ำนั้นเนี่ยครับก็มีนักมวยปล้ำหัวโล้นมากมายหลายคนเช่นกันนะฮะแต่ท่านผู้ชมสงสัยหรือเปล่าครับว่าที่มาของทรงผมนี้เนี่ยมาได้อย่างไรทำไมพวกเขาถึงต้องโกนผมให้หัวล้านมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับพวกเขาเหล่านี้บ้างนะฮะจะน่าสงสารหรือเฮฮากันมากขนาดไหนกับที่มาของทรงหัวโล้นของนักมวยปล้ำแต่ละคนนะฮะก็มาดูกันได้เลยครับผมท่านผู้ชมครับค่ำคืนนี้สถานีมวยปล้ำของเราจะพาทุกท่านมารับชมห้านักมวยปล้ำที่ถูกจับโกนหัวทั้งสงสารทั้งฮาหัวเราะได้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สำรวมครับท่านผู้ชมครับ
Blog สำหรับผู้ที่ชื่นชอบมวยปล้ำไม่ว่าจะเป็นมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เอ อี ดับเบิลยู New Japan Pro Wrestling หรือแวดวงข่าวสารเบื้องหน้าเบื้องหลังของวงการมวยปล้ำทั้งหมดนี้เรามีให้คุณหมดใน Blog นี้ Blog เดียว ถ้าชื่นชอบมวยปล้ำแล้วก็ไม่ควรพลาด สนใจเข้าร่วมกลุ่มคลิกลิงก์ที่อยู่ในใต้คลิปนี้ได้เลย
เพื่อไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันได้เลยครับกับอันดับที่ห้าการปลงผมให้หลวงพี่ ซี เอ็ม พังเจ้าลัทธิศาสดาแห่งคนดีเปิดมากับอันดับที่ห้านะฮะห้าวจัดพามาที่สุดยอดนักมวยปล้ำเจ้าลัทธิบิดาแห่งคนดีดียอยักษ์การันด้วยนะท่านผู้ชมครับไม่ดื่มไม่เสพเป็นคนดีคนใสกิ๊กปราศจากความชั่วร้ายบอกได้คำเดียวว่าผมนี่เป็นคนดีสีสังคมจริงๆเลยนะซึ่งเขาคนนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะฮะนอกจาก ซี เอ็ม พังนั่นเองครับผมผู้ก่อตั้งลัทธิ Straight Edge Society นะฮะบอกได้คำเดียวเลยนะโยมว่าลัทธิของอาตมานะมีแต่คนดีทั้งนั้นดูหน้าตาก็รู้แล้วว่าเป็นคนดีดังนั้นญาติโยมทางบ้านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะใครอยากเป็นคนดีก็เชิญมาร่วมลัทธิกับอาตมาได้เลยไม่มีค่าเข้านะโยมแค่ศรัทธาก็พอแล้วแล้วก็โกนหัวทำตามคำสอนของอาตมาแค่นี้ทุกคนก็เป็นคนดีได้แต่ถ้าว่าความฮามันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนในลัทธิแม่งโกนผมกันหมดยกเว้นตัวมันเองคนเดียวนะฮะไอพี่พังเนี่ยแถมยังหาเรื่องชาวบ้านเขาไปทั่วอีกต่างหากเดือดร้อนไปถึงเรมิสเตริโอที่ต้องมาตีกับหลวงพี่พังเจ้าลัทธิเนี่ยนะฮะทางด้าน Triple H ก็บอกว่าเฮ้ยขอช่วยหน่อยคนดิเกลียดมันมานานแล้วนะและแล้วก็ลุมจับ ซี เอ็ม พังโกนหัวนะฮะท่านผู้ชมครับแต่โชคดีที่หลวงพี่พังนะครับได้ลูกศิษย์ออกมาช่วยนะฮะจนกระทั่งในศึก Over the Limit นะครับผมหลวงพี่พังเนี่ยก็เจอต้องสู้กับเรมิสเตริโอนะฮะโดยมีการเดิมพันว่าถ้าใครแพ้จะต้องโกนผมครับท่านผู้ชมครับและในที่สุดหลวงพี่พังก็ถูกจับใส่กุญแจมือแล้วโดนเรมิสเตริโอจับโกนผมเอาซะยับเยินเลยทีเดียวบอกได้คำเดียวว่าสมน้ำหน้านะฮะโธ่สภาพแม่งดูไม่จืดเลยทีเดียวท่านผู้ชมครับเรบอกเวรกรรมมีจริงนะหลวงพี่เรียกได้ว่าน่าจะเล่นเอา Triple H ขำกลิ้งได้พอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมครับอย่างนี้สิถึงเรียกว่าฮานะฮะ มาต่อกันอันดับที่สี่ครับท่านผู้ชมครับเมื่อมีคนตะโกนด่าพ่อบารอนคอบินแล้วบอกว่าถ้าผมจะร่วงขนาดนี้ก็ไปโกนเถอะครับสำหรับอันดับนี้นะห้าพามาทำความรู้จักกับสุดยอดนักมวยปล้ำดาวรุ่งในเวลานั้นนะครับผมอย่างบารอนคอบินนั่นเองเจ้าหมาป่าหนุ่มผู้เดียวดาย ตอนสมัยไว้ผมยาวเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยครับว่าโคตรเท่สเปคของสาวๆหลายๆคนแน่นอนนะฮะคนไรดูดีจริงๆนะฮะตื่นมาส่องกระจกทุกเช้าก็ปลื้มในความเท่แบบระเบิดระเบ้อของพี่แกกันทั้งนั้นนะฮะงานนี้นะฮะไม่ต้องรอให้ใครมาอวยระดับนี้ครับอวยตัวเองได้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับสำหรับบารอนคอร์บินนะฮะแต่พอปล้ำมานานวันเข้านะฮะลุกขึ้นมาส่องกระจกเรื่อยๆก็เห็นได้ว่าผมเนี่ยเริ่มบางลงทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับดูเหมือนว่าเจ้าหมาป่าผู้เดียวดายเนี่ยจะเจอปัญหาขนร่วงซะแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับบอกได้เลยว่าเริ่มจะไม่ดีแล้วครับนับวันเนี่ยผมยิ่งบางลงจนทุกคนบอกกันเป็นเสียงเดียวนะฮะว่าถ้าผมจะร่วงขนาดนี้ก็โกนทิ้งนะครับลูกพี่ครับลูกพี่หมาป่าหนุ่มได้ยินแบบนี้ก็โคตรเจ็บใจเลยนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ที่เจ็บยิ่งกว่านั้นเนี่ยก็คือมันเป็นความจริงอย่างที่เขาได้ว่ากันนั่นแหละนะฮะว่าแล้วในที่สุดบารอนคอร์บินก็โกนผมทิ้งซะเลยครับไถซะเกลี้ยงเลยนะหัวล้านแบบเป็นเจ้าหมาป่าหนุ่มผู้เดียวดายและสภาพหลังจากโกนเสร็จแล้วนะฮะเหมือนหลวงจีนคนหนึงไม่มีผิดเลยนะฮะท่านผู้ชมครับสภาพนี้เรียกได้ว่า เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยฮะพี่บารอนคอร์บินเองเนี่ยก็ตัดสินใจโกนผมด้วยตัวเองนั่นแหละนะฮะไม่ได้มีใครไปยัดเยียดหรือว่าล้อเลียนอะไรเขาหรอกนะฮะและที่สำคัญอีกอย่างก็คือต้องชื่นชมนะฮะว่าในชีวิตจริงเนี่ยพี่แกตัดผมและเอาไปบริจาคนะครับผมเพื่อไปทำวิกผมนะฮะให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมบารอนคอร์บินด้วยจริงๆครับ อันดับที่สามหลวงพี่เคิร์ตวัดเหรียญทอง สำหรับในอันดับนี้มาดูกันที่สุดยอดนักมวยปล้ำดีกรีแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกอย่างหลวงพี่เซ็กซี่เคิร์ตเซ็กซี่เคิร์ต make your ankle hurt ankle hurt because he's sexy Kurt sexy Kurt and he'll make your ankle hurt ankle hurt ถ้าใคร get มุกนี้นี่กูยกมือไหว้เลยนะกูจะบอกให้นักมวยปล้ำระดับตำนานฝีมือดีระดับเทพที่แท้ true นะครับผมซึ่งอย่างที่แฟนๆช่องสถานีมวยปล้ำของเราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วฮะและได้ยินกันจนคุ้นหูนะฮะว่าทางเราเนี่ยมักจะเรียก KurtAngle ว่าหลวงพี่เคิร์ตนะฮะซึ่งก็มาจากการที่พี่แกหัวโล้นนั่นเองนะฮะบอกได้คำเดียวว่าแวววาวเปล่งประกายจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งที่มาของหลวงพี่เคิร์ตนะฮะที่ต้องโกนผมเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสอง ในศึก Judgment Day ครับผมที่ได้มีเรื่องต้องมาสู้กันกับนักมวยปล้ำตัวโกงอย่างเจ้าเอชนะครับผมไอ้หนุ่มผมยาวใจเกเรนะฮะสู้กันด้วยการเดิมพันใครแพ้ต้องโดนจับโกนหัวนะฮะเอชบอกว่าเฮ้ยมึงโดนแน่เลยไอ้เคิร์ตเดี๋ยวมึงเจอกูวันนี้เป็นวันพิพากษาของเองแล้วจะบอกให้เตรียมหัวล้านได้เลยทางด้าน KurtAngle นะฮะห้าวจัดบอกเฮ้ยกูกลัวมึงที่ไหนอะไรชายแต่ท้ายที่สุดแล้วตัวเองก็แพ้ยับเยินถึงกับสลบไปนะฮะและแล้วก็โดนเอชจับโกนผมเอาซะเกลี้ยงเกลาเลยทีเดียวครับบอกได้คำเดียวว่าหาจีวรมาห่มซะนะไอ้เคิร์ตและนับแต่นั้นเป็นต้นมานะฮะทางเราก็จึงพากันเรียก KurtAngle ว่าหลวงพี่เคิร์ตเซ็กซี่เคิร์ตนั่นเองนะฮะห้อยเหรียญทองเหมือนห้อยจตุคามเลยหลวงพี่ครับแฟนๆเห็นพี่แกออกมาทีไรก็พากันสวดมนต์ให้กับหลวงพี่เคิร์ตตลอดนะครับ You suck You suck You suck อันดับที่สองประธานาธิบดีบาร์เบอร์เมื่อวินส์แม็กแมนถูกจับโกนผมสำหรับเหตุการณ์นี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นงานคนรวยตีกันนะฮะนั่นก็คือสองอภิมหาเศรษฐีอย่างวินส์แม็กแมนเจ้าพ่อวงการมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่มีเรื่องตีกันกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับผมคนรวยที่โคตรจะรวยจริงๆซึ่งเคยเป็นเพื่อนรักกันแท้ๆนะฮะแต่ดันมามีเรื่องบาดหมางกันเอาใจกันยากจริงๆครับสำหรับคนรวยนะฮะท่านผู้ชมครับด้านวินส์แม็กแมนก็เลยถามว่าเฮ้ยกล้าใส่เดี่ยวกับกูป่ะมึงอะฮะเอาได้ไหมบนสังเวียนมวยปล้ำนี่แหละสักยกไม่ใช่คิดว่าหัวทองแล้วมึงเก๋นักไง ฮะโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าเฮ้ยท้าจังเลยนะก็แง่ละนี่ถิ่นเองนี่ว่าป๋าวินนี่ก็ห้าวไม่หยุดนะฮะถึงกับแฉบอกว่าผมของโดนัลด์ทรัมป์นะฮะของปลอมครับผมแม่งมันไปทำมามันไปทำมาแท้จริงแล้วมันหัวเถิกด้านทรัมป์ได้ยินอย่างนั้นก็ฉุนขาดแล้วบอกเถิกพ่อมึงดิชายว่าแล้วโดนัลด์ทรัมป์จึงเปิดผมให้ดูนะฮะถึงหนังหัวนะฮะแล้วบอกว่านี่เห็นไหมผมจริงเว้ยไม่ใช่วิกสักหน่อยพร้อมกับผลักป๋าวินหงายท้องไปนะฮะซึ่งจริงๆทั้งสองเนี่ยก็แก่แล้วครับจึงต้องหาตัวแทนนักมวยปล้ำไปสู้กันในเรสเซิลเมเนียครับผมโดยตอนแรกนะฮะเดิมพันโดยการบอกว่าใครแพ้ต้องเสียตังค์ให้อีกฝ่าย หนึ่งพัน ล้านจะเอาอย่างนี้ไหมก็บ้าแล้วนะฮะมหาเศรษฐีขนาดนี้แค่นี้น้อยไปครับระดับนี้แล้วต้องจับโกนผมครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยก็นึกว่าจะเดิมพันด้วยเงินที่เยอะกว่านี้โถแต่จริงๆคือถ้าจะเดิมพันด้วยเงินเยอะขนาดนั้นแล้วก็เอามาแจกให้คนไร้บ้านก็น่าจะดีกว่านะท่านผู้ชมครับและสุดท้ายก็กลายเป็นมาเดิมพันด้วยการโกนผมนะฮะเจ็บแสบยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นคนรวยมีหน้าตาในสังคมใครแพ้ต้องโดนโกนผมก็คงจะน่าอับอายแทบแทรกแผ่นดินหนีนะฮะเรียกได้ว่าเรื่องหน้าตาเรื่องศักดิ์ศรีนะฮะสำคัญกว่าเรื่องเงินอีกทีเดียวครับท่านผู้ชมครับท้ายที่สุดแล้ววินส์แม็กแมนก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ถูกจับนั่งเก้าอี้แล้วโดนรุมโกนผมนะฮะท่านผู้ชมครับเฮ้ยมึงเอาสเกี้ยงขนาดนี้เลยนะไอ้ชายแล้วกูจะเอาหน้ากูไปไว้ที่ไหนเนี่ยฮะทรัมป์ก็บอกว่าก็ไว้ที่เดิมมาแหละขอแค่ผมมึงก็พอกูไม่เอาหน้ามึงไปไหนหรอกหน้าอย่างมึงน่ะเฮ้ยทุเรศบอกเลยว่าอย่างฮานะท่านผู้ชมครับงานนี้อับอายแทบมุดแผ่นดินหนีนะครับไม่อยากให้สายตาชาวโลกต้องมาเห็นสภาพแบบนี้นะฮะซึ่งเวลาผ่านไปเก้าปีนะฮะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ได้กลายเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาแล้วสื่อก็เอาเหตุการณ์นี้นะฮะมาพูดถึงกันอีกเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลองคิดดูนะครับท่านผู้ชมครับถ้าวันนั้นเนี่ยคนที่โดนโกนผมเป็นโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับและเก้าปีต่อมาในฐานะประธานาธิบดีเนี่ยมันจะมา มันจะหาได้ขนาดไหนนะท่านผู้ชมครับเกือบแล้วไหมล่ะท่านนะฮะแต่ป๋าวินเนี่ยก็ไม่เกือบครับเพราะว่าโดนไปเต็มๆแล้วนึกย้อนดูนะฮะก็ฮาจริงๆนะครับดูสภาพสิครับอายุปูนนี้แล้วเป็นเจ้าอาวาสได้สบายเลยนะฮะอ้าวให้ญาติโยมถ้าจะหัวเราะเนี่ยก็เชิญเลยนะไม่ต้องเกรงใจหัวเราะได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สำรวม และอันดับที่หนึ่ง The BigShow โดนยิงยาสลบและจับโกนผมและแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งเขาคนนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับผมเพราะว่าเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำหน้าหมีผู้ที่เป็นขวัญใจและที่รักใคร่ของชาวสถานีมวยปล้ำทุกคนเขาคนนี้ก็คือเวนอะไรก็ลงที่ BigShow หมดเลยและใช่แล้วครับท่านผู้ชมครับเขาคนนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะฮะเมื่อพูดถึง The BigShow นะฮะอีกหนึ่งสุดยอดนักมวยปล้ำที่ขึ้นแท่นเป็นตำนานไปแล้วตอนนี้นะฮะอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่ทำให้ผู้คนจดจำเขาได้นอกจากร่างกายที่ตัวใหญ่แล้วนะฮะก็คือหัวล้านหัวโล้นอันเกลี้ยงเกลาของเขานั่นเองครับซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเมื่อเรานึกถึง BigShow นะครับก็เอออะไรก็ลงที่ BigShow อีกแล้วนึกถึงก็เรียกได้ว่าถอนหายใจกันเลยทีเดียวครับซึ่งก็ต้องย้อนกลับไปนะฮะหากถามว่าทำไม BigShow ถึงกลายมาเป็นนักมวยปล้ำหัวล้านได้อย่างทุกวันนี้นะฮะก็คือต้องกลับไปในช่วงเดือนกันยายนของปี สองพันสี่ ครับที่ตอนนั้นเขาได้สู้กับหลวงพี่เคิร์ตนะครับผมเอาอีกแล้วครับหลวงพี่เคิร์ตมาทำอะไรแถวนี้อีกแล้วครับเนี่ยฮะหลวงพี่เคิร์ตบอกเฮ้ยครั้งนี้อาตมาไม่ได้มาเฉยๆนะโยมอาตมาพกปืนมาด้วยนะโยมจะบอกให้เป็นปืนยิงยาสลบที่เด็กวัดของอาตมาประดิษฐ์ขึ้นมาเอง แล้วจะเอามาทำไมล่ะครับหลวงพี่เซ็กซี่เคิร์ดครับหลวงพี่ก็บอกงั้นโยมรอดูได้เลยว่าแล้วหลวงพี่เคิร์ดนะฮะก็เหนี่ยวไกยิงยาสลบใส่ BigShow ครับผมเต็มเต็มกลางหลังของเจ้าหมีใหญ่นะฮะหลวงพี่เคิร์ดเซ็กซี่เคิร์ดนะฮะบอกว่าเฮ้ยนี่เห็นไหมโยมนี่ยาสลบช้างเลยนะเนี่ยอาตมาเตรียมการมาเป็นอย่างดีเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะโยม BigShow นะฮะก็โดนยิงยาสลบไปแต่ก็ไม่ล้มนะฮะแค่เซเซครับผมแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ทนฤทธิ์ยาสลบไม่ไหวแล้วก็ถึงกับทรุดลงไปนะฮะหลวงพี่เซ็กซี่เคิร์ดบอกเฮ้ยดีเลยถึงฤกษ์งามยามดีแล้วหลวงพี่เคิร์ดขอเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ BigShow เลยก็แล้วกันว่าแล้วก็จับ BigShow โกนผมนะฮะแล้วบอกเด็กวัดให้เข้ามาช่วยสิ่งดีๆต้องร่วมกันทำครับท่านผู้ชมครับไอ้นักมวยปล้ำสองเด็กวัดเนี่ยครับก็บอกว่าจัดให้เลยหลวงพี่ผมเตรียมปัตตาเลี่ยนไว้แล้วเนี่ยแล้วก็รุมโกนหัวให้ BigShow อย่างชัยโยโหหิ้วจริงๆนะฮะเอาซะแล้วครับสงสาร BigShow เลยครับแต่ก็ฮาเหมือนเดิมนะฮะก็ไม่รู้จะอารมณ์ไหนดีเหมือนกันนะครับแปรปรวนไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าดูคลิปสถานีมวยปล้ำแล้วท่านผู้ชมท่านไหนกลายเป็นไบโพล่ามั่งหรือเปล่านะฮะถ้าผมหัวเราะกันเรื่องแบบนี้นี่จะบาปไหมเนี่ยสรุปก็คือหลวงพี่เซ็กซี่เคิร์ดนะฮะเป็นพระอุปัชฌาย์โกนผมอุปสมบทให้กับเดอะ BigShow นั่นเองนะฮะและแล้วก็พากันมากลายเป็นหัวล้านกันทั้งคู่ <laughs> จนถึงทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ และแล้วก็จบไปแล้วสำหรับห้านักมวยปล้ำที่โดนโกนผมครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมชอบอันดับไหนกันบ้างเป็นพิเศษหรือเปล่าก็คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลยนะฮะแล้วก็สามารถพูดคุยสนุกขบขันกันได้อย่างเต็มที่ด้วยความสุภาพนะครับหากคลิปนี้มีคำพูดใดที่บางท่านฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าไม่เหมาะสมก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับผมทางเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะฮะเพียงแต่ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผมก่อนจากกันนะฮะหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจข่าวสารบทความและความบันเทิงขบขันต่างๆเกี่ยวกับวงการมวยปล้ำสามารถไปติดตามกันได้ที่แฟนเพจ Facebook World Wrestling Mania นะฮะเพจมวยปล้ำที่จะทำให้คุณได้รับข่าวสารสาระและรอยยิ้มรวมถึงความบันเทิงแบบเป็นกันเองครับผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับรอยยิ้มเสียงหัวเราะและมีความสุขจากการได้รับชมวิดีโอนี้นะฮะหากท่านผู้ชมชื่นชอบในการดูมวยปล้ำและหลงรักในมวยปล้ำต้องไม่พลาดการติดตามช่องสถานีมวยปล้ำครับช่องมวยปล้ำอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่จะนำเนื้อหาสาระและความบันเทิงต่างๆเกี่ยวกับมวยปล้ำมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกสัปดาห์อย่างทั่งถึงนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเป็นอย่างมากที่เข้ามารับชมกันเช่นเคยนะฮะถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ